สวัสดีค่ะมื้อนี้มีลูกค้าเข้าร้านเด้อ
ค่ะมีมามาส้มสวน
สวัสดีสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่รักทั้งสามท่านนะคะเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาส้มสวนค่ะ
จ้า ลูกค้ามาชมสวน
สวนสวนงามเนาะ
สวนงามแม่นบ่
แก้วมังกรค่ะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่นมาช้าไปจักหน่อยว่า อ่า เพิ่นมาถามหาอินทผลัม อินทผลัมมันจบไปแล้ว พี่น้อง
อันนี้อันนี้ซิมได้บ่ค่ะนี่ซิมได้บ่
อันนี้ซิมได้ตัวเนาะ ปิดไปแล้วก็สิซิมตัวเนาะ
จ้าโอ้ยมัน
ซิมสดๆให้เบิ่งเลยนะคะเนี่ย
ซิมซิมสดๆให้เบิ่ง
บ่ได้แต่แค่ซิมเด้อค่ะ ได้กินเลยล่ะนั่น กินบ่เอิ้นว่าซิมเด้อนั่นค่ะ
หวานฉ่ำเลยจ้ะหวานฉ่ำคือคือเจ้าของค่ะ คือเจ้าของปลูกค่ะ
ค่ะ สีม่วงแม่นบ่
ทางหลังนะคะทางหลังค่ะ
สีม่วงสีขาว
เอาทางทางหลังเอาแม่ทางหลัง
ทางหลังก็เอาแท้แม่
พี่เด้แม่พี่เด้แม่มันได้ไงอยู่
ปิดแม่
หมอมัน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 จำเลยลูก
มันก็สั่น
ถ้ามันจำมันสิเป็นนั่น
เป็นสีเหี่ยวๆ
จ้ามันจำมันสิเหี่ยว
เวลาปิด อ่า ปิดง่ายๆแล้วก็หมุนๆนั่นเขาเอิ้นว่าซิมดอก
จ้าอุ้ยอร่อยจังเลย
เอิ้นว่ากินแล้วนั่นหมดเป็นหน่วยนั่นน่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะจ้าเลยอืมแซ่บครับครับ
กินไหม
แซ่บแซ่บแซ่บแซ่
อิ๊ ว
บแซ่บ
แซ่บแซ่บว่ะ รสชาติต่างตลาดเด้ ตลาดสิออกเปรี้ยวเด้ค่ะ
แมนแมนแมนจ้ะแมน
อันนี้ขนาดปิด ปิด ปิดว่าชิมกับต้นนี่ยังหวานเลยค่ะ ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ
อันนี้บักฮุ่งยังพ่อ
ฮะ
อันนี้บักฮุ่งยังจ้ะนี่มะละกออะไรเนี่ยใบมันสวยจัง
มะละกออะไรเหออะไรเกาะ บ่
นี่ค่ะ
มันเกิดมาเอง
ใบมันสวยเนาะ
มันเกิดมาเองจ้า มันเป็นใบนั่น อันบ่แตกเนาะ มันเป็นใบบ่แตกแฉก อร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
ตัวลูก
อร่อยค่ะไปลูกปะ
อร่อยมากเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยม
นี่ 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 เก็บเอาอีกนี่ นี่
ปอปอ
นี่
อันปานพ่ออร่อยมากเลยค่ะเยี่ยม
นี่ มัน
ไหนคะ
นี่ นั่นนั่นแหละ นั่นแหละ
นี่เหรอคะ
นั่นแหละ หมุนหมุน
เออ
หมุน
หันหน้ามาเบื้องร้านน้ำแน่นี่
เอา
ร้านละอร่อย
เดี๋ยว
ค่ะ
มากเลยค่ะเยี่ยม
อร่อยมากเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
สวยๆค่ะไปเลยค่ะ
สวยๆค่ะ
อืมนี่นอกกล้วย
ฮะ
นอกกล้วย
หน่อกล้วย อยากได้บ่มาขุดเอา
โอ้ยจะเนี่ยเอา
เดี๋ยวให้มาก่อนนะ
ฮะ
มาอีกแล้วโอ้ย
มาอีกรอบ
ผักขี้เหล็กค่ะผักขี้เหล็กค่ะ
ติดไม้ติดมือไปหลายอย่างแล้วนะคะ
นี่เบอร์
ที่ลูกค้า ที่ท่านลูกค้าอยากได้น่ะ ติดไม้ติดมือไปหลายอย่างแล้วนะคะ
มีมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ
มีหมดทุกอย่างแม่นบ่มีหยังแหน่
ผักขี้เหล็กก็มีค่ะ
ผักขี้เหล็กเก็บบ่
เก็บค่ะ
คันบ่เก็บเก็บเด้
สิเก็บไปให้คุณยายค่ะ
เก็บเลย
อันหนึ่งสองสามค่ะ
อันอันนี้ก็รักแล้วนะคะ มีของติดไม้ติดมือมาเยอะแยะเลยค่ะ
อุ้ย มันต้องใช้ได้นะ
เพราะว่าดอกไม้มันสวยนะคะ
เขาไม่เรียกว่ารักหรอกจ้า เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ขโมยก็ไม่ใช่
อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยค่ะ
ภาษาอีสานขโมยก็คือแปลว่าลักเด้อค่ะ <laughs> ถอนเอาโดยที่ว่า อ่า ถอน ถอนเอาโดยที่ว่าเจ้าของ
เมื่อท่านได้ถอนให้
บ่ทันได้ถอนให้น่ะ คือเรียกว่า ภาษาอีสานเรียกว่าลัก แต่ภาษาไทยเรียกว่าขโมย
ขโมย อันนี้ก็ถอนถอนอยู่นั่น
อ่า
เจอแล้ว
หาต้นเล็กๆมันฝั่งโน้นค่ะ ทางทิศตะวันตก หูจักบ่ติดตกอกตอก
บ่ก็จะบ่
สวยค่ะ
ค่ะ เก็บเลยเก็บเลย
เก็บไปให้คุณยายนะคะ
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายทำอยู่นะเนี่ยกะว่าตัวเอง
ไม่กินสุยางเลยค่ะ
จะมาเก็บ มีทุกอย่างแล้วก็ให้ย่อส่วนกินแบบนี้เห็นไหมเก็บสบายไหมไม่ต้องปีนป่ายเหมือนสมัยโบราณโบราณ โบราณนี่จะเลี้ยงต้นไม้ให้สูง
มาที่นี่
สูงแล้วก็ทีนี้ไม่สาวมิน นะ ก็ที่นี่ก็ไม่สาวมิน
ค่ะ
เนี่ยย่อส่วนหมด
ดีเห็นทั้งต้น
ใช่ใช่ พี่น้องเอ้ยดีมกดีใจหลาย
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
สายลูกค้าเข้าสวนเนาะ ได้ไปทุกอย่างพี่น้องแถมฟรีเด้อนี่บ่ได้ขายให้เพิ่นเด้อนี่อันที่เก็บอยู่นี่
มาทีเดียวมาทีเดียวจบครบทุกอย่าง
คุ้ม คุ้มเลย
ความ
จบคุ้มทุกอย่าง เนี่ย
มาได้เยอะคุ้มจ้ะคุ้มมากเลยจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
ต้นหมอกต้นไม้ก็มี
มีหลายต้นเด้อ
โอ้เจ็บอะไรเนี่ยให้เข้ารูปหน่อยนะคะ
ให้เข้า
เข้าลูกเอาคุณแม่เข้ากล้อง
ให้เข้ากล้องหน่อยนะคะ
มามามาได้หลายอย่างนะคะ
นี่ค่ะเจ้าของฟาร์มหมู
ไอของฟาร์มหมูมาเบิ่งฟาร์มผัก
เจ้าของฟาร์มหมูทางบ้านอนามัยเด้อจ้า โอ้ยคักอยู่แล้วดอก แฟนคลับตัวแฟนคลับมาตั้งแต่สายใดวุ
กระซ้ายแม่น้องกาย
ฮะ สายแม่น้องกาย พุ่น
โอ้ยทนายเนาะแต่หลายอย่างคนที่อะไรทุกข์ใส่พ่อเนาะ
หลังจากถ่ายทำเสร็จนี้แล้วเขาเขาก็จะโกบโกยเอานะคะ
อันนี้ก็ยอมไว้อยู่ค่ะ
อันนี้ก็อยาก
อันนี้ อันนี้เป็นการ
อันนี้ก็อยาก อันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้มีมีตะเนียอยากได้อันนี้อันนี้สวยนะคะ
อันไหนอันไหน หมากผู้หมากเมีย
โอ้หมักหมักไง
เป็นไม้พืชมงคลแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย
จ้า จ้าอันนี้ก็สวยนะจ้าโป๊ยเซียน
ค่ะโป๊ยเซียนสวยค่ะ
ดอกสวยนะคะ
ค่ะเป็นดอกตลอดปีเด้อ สิบอกให้ติดดอกตลอดป
อันปลูกแล้วสวยคือคือของปลูกเนาะจ้าเนาะ
ี แม่นบ่
จ้า
ไม่มีใครค่อย ไม่ค่อยมีใครชมเลยนะมีแต่
มีแต่มีแต่เจ้าคนเดียว
มีแต่เจ้าคนเดียวเนี่ยนะ
มีแต่เจ้าเจ้าก็หวัง อย่าบอกเขาว่าเจ้าหวัง
มากับคนที่รู้ใจพี่น้อง
โอ๊ยพี่จะไม่ได้น่าสนใจใช่ปะ
มีอะไรมั่งล่ะ
อุ้ยได้แต่สวยสวยมากเลย
อ่ะถอนเลย
สวยมากเลยอุ้ยนี่ดอกมะลิก็หอมนะคะนี่ดอกมะลิไม่หอม
ค่ะ ดอกมะลิ มะลิลอยมาไล่เด้มะลิลานี่เขาเรียกมะลิลา
โอ้ ยชื่นใจ ชื่นใจหอมจังเลย
มะลิลอยมาไล่
จ้าหอมจังเลยชื่นใจ
ชื่นใจคนงามเนาะ
จ้า อย่าพูดไปเลย
อันนี้ทุเรียนปลูกใหม่เด้อพี่น้อง
ทุเรียนปีอุ้ยเฮาสิได้กินบ่ฮะปลูกทุเรียนในบ้านเฮาไหม
ทุเรียน ทุเรียนปลูกใหม่เด้อจ้ะ
อุ้ยนี่เดี๋ยวสีขาวเลยจ้าอุ้ยสี
เออ มันมีทุกสี นี่ไงต้นเล็กๆที่มันจะติดง่ายๆ ไปถอนเอาทำไมต้นที่มันแก่แล้ว
บ่แก่ดอก
สตี้
ไม่เอาไว้ตรงนี้แหละ
อ้าว ต้นเล็กๆเนี่ย
สวยงาม
มันจะติดง่ายเนี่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 ยสีสีม่วงนะเนี่ย
อืม
เออ
โอ้ยสวยมากจังเลยเดี๋ยวไปเอาถุงมา
ไม่กล้าขัดใจนะคะ เจ้าของสวนนี่บ่กล้าขัดใจเด้อพี่น้องเอ้ยอันใด
โอ้เจ้าของสวนใจดีมากอยากได้อะไรเอาเลยเอาเลย
อันไหนที่เขาถอนคือตัวเองเลี้ยงไว้
โอ้ย
<laughs> คิดดูเอา
คุณนายตื่นสายนี่ก็สวยนะคะ
อ่า อันไหน อันไหนที่เขาถอนเนี่ย ที่มีไว้ให้ถอนถอนถอนนี่ คือตัวเองเลี้ยงไว้พี่น้อง เพิ่นถอนกะยินดีต้อนรับให้ถอน
โอ้ยต้นตั้งแต่นั้นนะ
ฮะ โอ้ยอย่าทำเอาไป มันบ่แม่น
อย่าไปทอดคุณนายตื่นสายหนูนะ
ถอนได้ อันนี้ อันนี้เขาไม่ถอนหรอก เขาแค่เด็ดเอาแล้วก็ไปเสียบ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 
อืม
เข้าใจก็
เข้าใจค่ะ
นี่ มีทุกสีสัน มีทุกสีสัน
สวย สวยมากนะสวยมากนะปานทอปานทอสวยไหมลูกโอ้จะไปปลูกมองได้นอคุณนาย
สวยมาก ก็หากระถางไปหวะ ซื้อกระถางไปหวะ
โอ้ยอันเดียวก็เลี้ยกินแล้ว
ดึงเอาไอ้ที่ เอ่อ มันโยโย่ขึ้นมานั่นน่ะ ดึงเอา ตัวเองไปถอนโคนมัน มันก็ขึ้นมาแบบนั้น
บ่
อืม
โอ้
ถ้าเลือกเด็ดนี่ที่มันลอยๆอยู่ข้างบนนี่ก็คือโอเคแล้ว
สวยมากสวยมาก
อืม
โอ้มันก็ได้ก็ไม่ได้ดอกหาที่หาที่มันเป็นดอกไปด้วยจะได้เห็นว่าอันนี้มันคือดอกสีขาว
ฮะ เออ ใช่
จะจะรู้ว่านี่สีขาว
มีสีขาว สีเหลือง สีแดง สีชมพู นี่ใครมาได้เก็บหมด
ได้แล้วอันนี้สีอะไรสีแดงบ่
สีแดงค่ะ
อันนี้สี
เอา เอาริมๆแบบนี้ อย่าไปดึงไกล นี่นี่นี่ตัวเองมองมา
นี่บ่
เอา เอา เอาที่มันอยู่ริมริม
เอาแล้ว
ใช่
เอาแล้วสวยแล้ว
นี่ก็กำลังนั่งทำไอ้นี่อยู่เนี่ย เอาลงมาใส่ปุ๋ย
อืม
เอาลงมาใส่ปุ๋ยพวก
ที่แม่น่าอ่อนซ้อน
ที่ห้อยอยู่นะ กำลังนั่งใส่ปุ๋ยอยู่ลูกค้าเข้ามา
พ่อไปหาถุงให้แม่แม่พ่อ
สวยค่ะสีแดง
หาถุงให้แม่ใส่แม่พ่อแม่คืออยากได้โลกมากของคนค่ะเสียอยากให้มันได้เป็นสี
สีแดง อยากให้มีทุกสีว่างั้นเถอะ
อยากให้มีทุกสีเลย
ก็เอาเลยตามสบาย โอ้ย แต่มันข่อยบ่มีแนวแพง
แม่เอาถุงมานำบ่นี่
แม่บ่มีถุงไปหาของ
อืม เอาที่เธอสบายใจ
อันนี้ถุงอะไรใส่ได้
ถุงเหรอคะ เดี๋ยวหาให้
อันนี้น่าจะใส่ได้ค่ะ
อันไหน
อืม
เออเออนั่น ยัดยัดยัดอยู่มันก็เป็นถุงที่แบบว่า
รีไซเคิลได้ค่ะ
ใช่
ไปใส่ต้นไม้ค่ะ
ใส่ต้นไม้ค่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้ถุง
นี่ก็สวยนะ โกศลเรานี่สวยนะ
สวยค่ะ
โอ้บอกว่าเก็บเก็บข้างคืนมาใหญ่เลย
อันนี้โกศล เก็บให้หนูลูกค่ะ
ไปเก็บใหม่ เดี๋ยววางกล้องแล้วก็ไปกันใหม่ ไปอีกรอบ
โอ้
เนี่ย
ยายจะได้ไลฟ์สนุก
เมื่อยแม่นบ่ลูก
ง่ายเหรอ
เดินตากแดดแล้วกิน อ่า แก้วมังกรแล้วก็เหนื่อยมานั่งพัก
อันนี้แหมมันทำไมมันงามจัง
อันไหนแหมมันนาม
อันนี้แหม นี่แหม
อันนี้แม่ไหม
นี่แหม ต้นกระบองเพชรก็ไม่พูด
อืม
เออ ต้นกระบองเพชรก็ไม่พูด
โอ้เพิ่นเอามาแตะพุ่นบ่ป้อนี่
มันไม่ได้ชื่อว่านี่แหมนี่แหมไหนคะ
ป้อป้อเพิ่นเอามาแตะบ้าน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
มีแต่คุณป้อจะมาเอากับอีฉันนี่แหละค่ะ
บ่
ยกออกมา ยกออกมาแล้วเลือกสรรเอา
โอ้
โอ้ยแค่แม่นข่อยบ่มีแนวแพง
ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
ไม่มีอย่างแพงแล้วก็ไม่มีอย่างขายด้วย
มาเด้อค่ะ มาเด้อ
ใครขอให้หมดน่ะ
โอ้ มึงไง
อุ้ยฉันอยากได้อันนี้เนี่ยอันนี้ไงเนี่ย
ทำไว้แก้เหงา
มันงามใช่ไหมแม่
แม่น
อย่าเพิ่งไปงัดมัน
อุ้ยอย่าเสียไปงัดนะอย่าไปบายนะ
เอาไว้ก่อน
อ่ะจบคลิปแค่นี้ก่อน
ค่ะ
มามาจบคลิปแค่นี้ก่อน
ขอเวลากอบโกยหน่อยค่ะ
ฮะ
<laughs> ขอเวลากอบโกยนะคะ
เอาพูดไป
อ่ะ
พูดไป
ขอบ อ่ะขอบคุณค่ะที่
ที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรขอบคุณที่ติดตามคุณต่างหาก
ขอบคุณขอบ
ที่ฉันต่างหากต้องขอบคุณคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับต้นดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
ที่ฉันต่างหากตั้งแต่จะต้องขอบคุณคุณขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามนะคะ
ค่ะ อันนี้ขอบคุณดอกไม้นะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบ
ค่ะ ที่ของฝาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ